สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยกันอีกเช่นเคย ทางช่องจูจุ๊บหกสามเก้าห้าแนวทางเลขเด็ดค่ะ ก็มารับชมแนวทางหวยฮานอยของแอดได้ มีทั้งหมดด้วยกันสองสูตรนะคะ สูตรที่หนึ่งเน้นวิ่งรูดตัวเจาะ ส่วนสูตรที่สองคือเน้นจับชุดวินนะคะ ก่อนจะมารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กัน เราไปรับชมแนวทางของเมื่อวาน พร้อมกับผลการออกรางวัลทั้งสามฮานอยกันก่อนนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ สูตรที่หนึ่งเน้นวิ่งรูดเด่นห้ารองสี่ค่ะ ฮานอยพิเศษนะคะ สามตัวบนออกห้าแปดสี่ล่างออกแปดหนึ่ง ก็เข้าห้านะคะ มาตัววิ่งนะ มาหลักร้อย เข้าชุดเด่น เข้าตัวเด่นนะคะ ตัววิ่ง เอ่อ แล้วก็เข้าสี่ เข้าสี่ด้วยนะคะ ตัววิ่งตัวรอง อ่า ตัววิ่งฮานอยพิเศษเข้าห้ากับสี่เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูเจาะค่ะ เลขเจาะแปดสี่ แอดได้เจาะไว้หรือเปล่า ไม่มีนะคะ ก็เข้าวิ่งก่อนเลยนะ เข้าวิ่งทั้งสองตัว เจาะแปดสี่ไม่มี แต่ถ้าใครรูดสี่ก็เข้าเช่นกันค่ะ เท่ากับเข้าวิ่งรูดนะคะ ส่วนล่างออกแปดหนึ่งไม่เข้าค่ะ ฮานอยปกติค่ะ บนออกสี่เจ็ดห้าล่างออกหกหก เข้าห้า มาวิ่งก่อนเลยค่ะ ตัวเด่น เจ็ดห้ามีไหมคะ อ้อ เดี๋ยวเข้าสี่ด้วย โอ้ สลับกันนะคะเนี่ย สี่ห้าห้าสี่ หัวท้าย ตัวรองนะคะ เจ็ดห้ามีหรือเปล่า เอ่อ เจ็ดห้าแอดไม่ได้เจาะเอาไว้นะคะ ไม่มีนะ ก็ถ้าใครได้รูด รูดห้านะคะ เข้าเช่นกันค่ะ เข้าวิ่งรูดนะ แต่รูดสี่ไม่ได้นะคะ เพราะอยู่ในตำแหน่งหลักร้อยนะ ล่างหกหกไม่เข้าค่ะ วี ไอ พี นะคะ บนออกเก้าห้าสาม ล่างออกเจ็ดเจ็ด ห้ามาค่ะ เข้าวิ่งตัวตัวเด่น ดูห้าสามมีเลขเจาะไหม ห้าสามเข้าตัวเด่นเลยค่ะ เข้านะคะ เข้าตรงเลยค่ะ ถ้าใครรูดห้าก็เข้าเช่นกันนะคะ เจ็ดเจ็ดไม่เข้านะ ก็รู้สึกว่าจะมีเบิ้ลติดมาสอง สองฮานอยเลยนะคะ พักหลังจะเริ่มมีตัวเบิ้ลแล้วนะ ติดเบิ้ลไปบ้างก็ดีนะคะ ก็สรุปแล้วนะคะอ้อเดี๋ยวเน้นตัวที่ชอบมีไหม ห้าสาม ไม่มีนะคะ สรุปแล้วนะคะ สูตรที่หนึ่งก็เข้าตัววิ่งสองตัวเลยค่ะ ห้ากับสี่ ฮานอยพิเศษ เข้าทั้งวิ่งห้ากับสี่เลยค่ะ แล้วก็เข้าวิ่งรูดแปดสี่ มาบนนะคะ ฮานอยปกติเข้าวิ่ง ห้ากับสี่เช่นกัน แล้วก็เข้าวิ่งรูดเจ็ดห้า ฮานอย วี ไอ พี เข้าวิ่งห้าค่ะ แล้วก็เข้าตัวเจาะห้าสาม รูดก็ได้เช่นกันนะคะ ถ้าใครรูด ก็เลขเจาะก็ติดมาเข้าเข้าฮานอยเดียวนะคะ คือ วี ไอ พี ก็แอดก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมที่โชคดีในแนวทางสูตรที่หนึ่งด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมารับชมสูตรที่สองกันต่อค่ะ เอ่อ สูตรที่สอง เน้นจับชุดวินนะคะ เรามาตรวจผลฮานอยกันค่ะ อ่า มาจับชุดวินสามตัวกันก่อนนะคะว่าเข้าไหม ฮานอยพิเศษ บนออกห้าแปดสี่ ไม่เข้านะคะ ปกติ สี่เจ็ดห้า ไม่เข้า วี พี เก้าห้าสาม ไม่เข้านะคะ สรุปแล้ววินสามตัวไม่เข้านะ ทีนี้วินสองตัวมาดูกันค่ะว่าเข้าไหม บนแปดสี่ล่างแปดหนึ่ง แปดสี่แปดหนึ่ง ไม่เข้า ปกติเจ็ดห้าหกหก เจ็ดห้าไม่เข้า หกหกไม่เข้า เลขเบิลแอดจะไม่วางนะคะ ก็ถือว่าไม่เข้านะ ห้าสามกับเจ็ดเจ็ด เข้าห้า แล้วก็สาม ในตารางนะคะ เข้าห้ากับสาม แล้วก็แถวแรกค่ะ สามห้า ออกตัวกลับ ส่วนเจ็ดเจ็ดไม่เข้านะคะ เน้นชอบไม่มีเนาะ สรุปแล้วสูตรที่สองก็ยังปังอยู่นะคะ ก็เข้าฮานอยเดียวค่ะ คือฮานอย วี พี มาห้าสามบนนะ ออกตัวกลับ สองฮานอยนี้ไม่เข้าเด้อ ยังไงแอดก็ผิดถูกขออภัยด้วยนะคะ ใครตามมาถึงฮานอย วี พี ก็รับทรัพย์ค่ะ ถ้าเลือกตัวนี้นะ เลือกตัวที่ชอบตัวนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็แอดก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมที่โชคดีในสูตรที่สองกันนะคะ มารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้กันต่อนะคะ งวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในสูตรที่หนึ่งกันนะคะ สูตรที่หนึ่งนี้เน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะคะ สูตรที่หนึ่งค่ะ เน้นวิ่งรูด เด่นแปดรองสองนะคะ ก็จะมีชุดเจาะทั้งหมดเก้าชุดนะคะ แบ่งเป็นชุดเด่นสาม ชุดรองสาม ชุดกันสามค่ะ ชุดเด่นนะคะ มีแปดสอง แปดสี่ แปดเจ็ด ชุดรองมีสองสี่ สองห้า สองเจ็ด ชุดกันค่ะ มีแปดหนึ่ง แปดสอง และสองสามค่ะ ทั้งหมดเก้าชุดนะคะ ทีนี้แอดก็เลือกตัวที่ชอบเป็นพิเศษนะคะ ออกมาเพียงแค่ สี่ชุดนะคะ จากเก้าชุดนี้นะคะ สี่ชุดนะคะ มีแปดสี่ แปดเจ็ด สองห้า และแปดสามค่ะ ก็ สี่ชุดนี้แอดชอบเป็นพิเศษนะคะ ท่านผู้ชมอาจจะไม่ชอบตามแอดก็ได้นะ ก็ยังไงก็เลือกชอบตามที่เราชอบแล้วกันค่ะ ตัวไหนที่ชอบ หรือจะชอบเก้าชุดนี้ตามนี้เลยนะคะ แต่หัวใจหลักของสูตรที่หนึ่งคือเน้นวิ่งรูดนะ ใครสายวิ่งสายรูดตามนี้เลยค่ะ ก็เป็นแนวทางสูตรที่หนึ่งนะคะ มาต่อกันที่สูตรที่สองในวันนี้กันนะคะ เอ่อ เป็นการจับชุดวินสองตัวนะคะ ใครจะจับสามตัวก็ได้นะคะ แต่จับกันเอาเองนะ แอดจะจับเพียงแค่สองตัวให้นะคะ สองตัวในตาราง จากหกตัวนี้นะคะ จับวินสองตัว มีเลขเก้า เลขเจ็ด เลขศูนย์ เลขแปด เลขสอง เลขหนึ่ง นำหกตัวนี้ค่ะ มาจับวินก็จะได้ทั้งหมดสิบห้าชุดนะคะ มีห้าแถวนะ ตามนี้นะคะ มีเก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าแปด เก้าสอง เก้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง แปดสอง แปดหนึ่ง และสองหนึ่งค่ะ รวมทั้งหมดสิบห้าชุดนะคะ อาจจะดูเยอะไปหน่อยเนาะ ยังไงก็ตัดเล่นได้นะคะ ก็เลือกตัวที่ชอบเป็นพิเศษได้นะ ทีนี้แอดจะเน้นตัวที่ชอบของแอดเองนะคะ ท่านผู้ชมอาจจะไม่ชอบก็ได้ หรือถ้าชอบตามก็ตามนี้ค่ะ แอดจะเลือกเพียงแค่หกตัวนะคะ หกชุดนะ จากสิบห้าชุดนี้นะคะ หกชุดนะคะ แอดชอบ เก้าเจ็ด ค่ะ เก้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์ ศูนย์แปด แปดหนึ่ง และ แปดสอง ค่ะ ทั้งหมด เก้า ชุดนะคะ ก็เป็นแนวทางสูตรที่สองค่ะ แอดก็ได้ วางแนวทางสูตรหนึ่งสูตรสองครบแล้วนะคะของวันนี้นะ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ เลขมีเข้ามีหลุดกันได้นะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าแนวทางทั้งสองสูตรนี้จะเข้าดีอีกหรือเปล่า หรือจะเข้าสูตรใดสูตรหนึ่ง หรือยังไง หรือจะหลุด หรือจะ เอ่อไม่เข้าทั้งสองสูตร หรือเข้าทั้งสองสูตรเลยสูตรใดสูตรหนึ่งก็ ยังไงก็ขอให้มันเข้าแล้วกันเนาะ ก็ ฝากให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ รับชมแนวทางกันอีกทีนะ เลขมีเข้าไม่หลุดกันได้นะคะ อย่าลืมตรงนี้นะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทุกครั้งนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ อันนี้เนี่ยแอดย้ำเป็นพิเศษนะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เย็นนี้เรามาลุ้นกันค่ะ ก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ แอดรบกวนท่านผู้ชมด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ หากท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาใหม่ยังไม่เคยกดติดตาม แอดรบกวนด้วยค่ะ ช่วยกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อไปของแอดกันนะคะ ขอฝากช่องด้วยนะเอ่อยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงรวยรวยปังปัง แล้วก็อย่าลืมนะคะ หากออกจากบ้านทุกครั้งอย่าลืม สวมแมส ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันนะคะ อย่าลืมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์กันด้วยนะ รักษาสุขภาพขอให้ทุกคนปลอดภัยจากเชื้อโรคร้ายไข้หวัดโคโรนากันด้วยนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะที่เข้ามารับชมและเข้ามาติดตามช่องแนวทางเลขเด็ดของแอดกันนะคะ มารับชมกันได้ทุกวันนะคะ เพราะแนวทางหวยฮานอยแอดวางทุกวันค่ะ ก็ ขอบพระคุณมากๆกันอีกครั้งนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ